นี่กุ้งแม่น้ำมันต้องแบบนี้เท่านั้น
โอ้สุดยอดนี่วันนี้พาน้องบีมมากินข้าวร้านลิตข้าวต้มลูกแก นี่ตรงข้ามโรงพักเลย นี่ครับ กุ้งแม่น้ำแท้ๆ ตัวเป็นๆเลย มาเสิร์ฟแล้วครับกุ้งของเรา โอ้ มา ตัดเลยครับ ตัดกล้ามแล้วเดี๋ยวพี่ลิศเขาไปทุบเอาเนื้อออกมาให้เราใช่ป่ะ โอ้ดูสิ นี่ตัวหนึ่งสามขีดอะบีม
จับตัวเขาก็ได้
สามตัวโลโอ้ใหญ่มากเลยอะ ดมดิดมนี่หอมอะ ของโปรดบีมเลยใช่ป่ะกุ้งเผาอะ ว้าว
ป๊าป๊าดูมันตรงนี้
ไหนอ่าดูมันตรงนี้ กินไปตัวนึงตัวหนึ่งถ้ากินบีมน่าจะอิ่มนะป่าว่าอิ่มไหม อุ้ยสุดยอดเลยอะ
แล้วจะกินหมดยังไง
ยอดอะ
ใหญ่มาก
โอ้ เทียบกับหน้าแม่บีดูดิโอ้โหใหญ่กว่าหน้าบีมอีกโอ้ นี่นะครับเมนูอีกอย่างหนึ่งครับแม่บี ต้มยำกุ้งแม่น้ำน้ำข้นนะครับโอ้โห สุดยอดสุด อุ้ย บีมมันเยิ้มโอ้ กินไปตัวเดียวถึงกระจุก โอ้
บ้านเราไม่แบบ
นี่น้องบีมเขาชอบกินกุ้งกับข้าวแล้วก็ใส่ซีอิ๊วเห็ดหอม
ได้
บ้านเราไม่ขนาดนี้นะ
บีมดูมันไหลออกมาดิ โอ้ยดูซิดูซิ
โอ้นี่ถูกใจบีมเลยบีมเขาชอบกินมันกุ้งขยำข้าว
โอ้อ่ะบีมลองชิมสิ
ชามเลย
ตัวเดียวมันเต็มจาน
ปกติกินตัวเล็กนี่แม่แกะเป็นสิบตัว
อืม ดูเนื้อกุ้งสิทุกคนที่แม่บีแกะออกมาเด้งดึงดึง
ไปเลยครับ
โอ้โห ใหญ่มากโอ้โห ยอดไปเลย
ลองชิมหน่อย
อุ้ยเอาวะ เด้งดึงดึงเลย อุ้ยตัวใหญ่มาก
ว้าว
โอ้โหตัดภาพมาทางนี้กันครับโอ้โหมับเขาให้คำใหญ่ๆกินยังไม่เลิกกินยังไม่เลิกโอ้โหอีกแล้วครับ
อันนั้นยังกินไม่เลิกเลย
แม่บีบอกว่าติดคอครับต้องกิน น้ำต้มยำด้วยครับ อ้าวกิน เป็นไงความสดเด้งของกุ้งสุดยอดไหม เผลอแป๊บเดียวครับเผลอแป๊บเดียวเด็กคนนี้กินจะหมดจานแล้ว เผลอแป๊บเดียวโอ
เอาโถไหม
้ โอเคเดี๋ยวพวกเราขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ โอ้ ถึงว่ากินลอยไปที่โต๊ะโอ้นี่ครับขั้นตอนการเผากุ้ง